บางคนก็บอกว่า
กาดครับผม
ใช่ครับ
ให้ให้ work from ดูไบก็ได้ แต่ว่า
อืม
เอางี้ดีกว่านะฮะยืนยันอีกครั้งนะครับ กลับแน่ แต่ขอบอกเวลาทีหลังวันนี้ยังไม่บอกแล้วก็สุวรรณภูมิ
อืม โอเค
ยังไงไปประตูหน้าไม่ประตูหลังแน่นอนครับ
โอ้
เอาไว้ใกล้ๆเมื่อเมื่อถึงถึงเวลาแล้วผมจะบอกเป็นขั้นตอนไป ผมบ่มีอย่างปิดบังครับแต่เพียงแต่ว่ามันบ่ถึงเวลาเตื้อถ้าถึงเวลาแล้วจะอู้คือชัดเจนครับบ่มีปัญหาผมบ่เคยกลัวอย่างสักอย่างละเพราะว่า ผมบ่เคยกลัวอย่างหรอกผมเพียงแต่ว่าอ่าเป็นคนที่ บ่อยากสร้างปัญหาเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้เวลาให้มันเหมาะสมนะครับขณะนี้เนี่ยสถานการณ์ของประเทศไทยเนี่ยคนลำบากมาก อย่างมีอยู่รายหนึ่งนะครับก็ฝากถามมา ว่าสมมติมีเงินอยู่สามร้อยบาทเนี่ย ติดตัวอยู่เนี่ย จะไปจ่ายค่าไฟดีหรือจะไปซื้อข้าวกินดี
อืม
เราลดค่าไฟ แต่ว่าเขาก็กลัวการตัดไฟ
อืม
วันนี้คอรอมออกว่าลดค่าไฟเพราะฉะนั้นผมอยากจะเรียกร้องหน่วยงานสาธารณูปโภคทั้งหลาย ว่าคนทุกคนเขาจำเป็นต้องมีน้ำมีไฟใช้มีโทรศัพท์ใช้ ขออย่าตัดเลยช่วงนี้ ถึงแม้ว่าจะ delay payment หรือการจ่ายเงินช้าถ้ามันไม่พุ่งกระฉูดเช่นว่าจากเคยใช้ร้อยมาเป็นพันหนึ่งเนี่ยก็ไม่ต้องตัดถ้าเป็นร้อยเป็นร้อยสิบร้อยยี่สิบอะไรเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับของคนอยู่บ้านก็อาจจะใช้มากขึ้น บริษัทโทรศัพท์มือถือทั้งหลายก็เหมือนกันเขาจำเป็นต้องติดต่อจำเป็นต้องใช้อย่าเพิ่งตัดเขาเลยช่วงนี้นะครับโดยเฉพาะช่วงวิกฤตเนี่ย ก็เขาต้องเก็บเงินไปกินข้าววันนี้นะเก็บเงินกินข้าวบางคนต้องเก็บเงินซื้อนมให้ลูกเนี่ยมันน่าสงสารนะผมคิดว่าวันนี้คนไทยเราต้องเห็นใจซึ่งกันและกัน แล้วก็อย่าไปรังแกกันนะครับแล้วก็ ผมมองว่า วันนี้รัฐบาลต้องกลับไปทบทวน หลายประเทศเขาเริ่ม ยอมรับว่า เราจะต้องอยู่กับโควิดไปอีกนาน เพราะฉะนั้นเขาเริ่มปรับตัว ว่าจะอยู่ร่วมกันอย่างไร เพราะว่า วันนี้คนตายมีสองฝ่าย ตายด้วยโควิด กับตายด้วยเศรษฐกิจ วันนี้เราจะทำยังไงให้มันเกิดความพอดี ให้ อ่านการตายโควิดน้อยที่สุด นั่นก็คือวัคซีนวิธีการรักษาการดูแลสุขภาพไอ้สาธารณสุขทั้งหลาย เงินไปทุ่มไปเลยตรงนี้ กับอีกอันหนึ่งเมื่อพร้อมตรงนี้ก็ต้องเปิดเศรษฐกิจ แล้วเปิดเศรษฐกิจต้องเปิดพร้อมเช่นว่าวัคซีนต้องฉีดให้กับคนที่บริการประชาชนมันแล้วคนที่จะมาในประเทศไทยได้ต้องมีวัคซีนสองเข็มแล้วอะไรทำนองนี้มันก็จะทำให้ เศรษฐกิจมันเดินวันนี้ประเทศเราเนี่ยนะถ้าเศรษฐกิจเดินช้ากว่านี้อีกไม่กี่เดือนนะครับ มันจะเกิดปัญหาในระดับคนฐานรากซึ่งไม่มีจะกินเมื่อก่อนในน้ำมีปลาในนามีข้าว เดี๋ยวนี้วันนี้เนี่ยคนจนต่างจังหวัดเนี่ยมาเป็นคนจนเมือง แล้วสังเกตดูไหมครับไม่มีที่อยู่ที่นอนนอนข้างถนนกันหมดเพราะไม่มีตังค์จ่ายค่าเช่าบ้านอย่าว่าแต่ค่าเช่าบ้านเลยค่ากินยังไม่มีจะไปเช่ายังไงอ่ะก็ต้องมานอนข้างถนนนอนใต้สะพานไอ้นี่เป็นสิ่งที่น่าสงสารมากซึ่ง นี่ถ้า เรายังรัก คนไทยว่ามีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อยู่เนี่ย เราจะไม่ให้ปล่อยให้เขาเป็นมีสภาพไม่เหมือนมนุษย์ วันนี้สภาพของคนหลายส่วนไม่เหมือนมนุษย์ ถ้ารัฐบาลยังปล่อยอย่างนี้งานไม่มีทำ นะครับรายได้ไม่มี แล้วก็เรียนหนังสือ work from home ไอเรียน learn from home เรียนออนไลน์เนี่ยความไม่พร้อมทั้งครูไม่พร้อมทั้งนักเรียนเยอะแยะไปหมด เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งเหล่านี้ ชั่วคราวได้ แต่นี่มันจะเป็นถาวรไปแล้ว เพราะเราจะไปชินกับมันจนเป็นถาวรแล้วไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมอยากจะขอรัฐ ให้ทำใจ ว่าเราจะต้องอยู่กับสิ่งเหล่านี้แต่ไม่ใช่ประมาทแต่รีบ รีบ รีบทำในส่วนที่ต้องทำนะครับอย่างที่พูดกันอะวัคซีนเรื่องการเทสเรื่องการ tracking เรื่องของการรักษาการดูแลการเยียวยาตรงนี้ทำให้เต็มที่เลย แล้วก็เศรษฐกิจ ต้องเริ่มเปิดทยอยเปิดได้ละเปิดในประเทศเปิดข้ามจังหวัดแล้วก็เปิดต่างประเทศเข้ามา เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย
อืม
เราตาย เราตายเราค้าขายกันเองภายในไม่พอเราใหญ่ไม่พอ เหมือนจีน จีนเขาปิดได้ วันนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าประเทศมีตังกับประเทศไม่มีตัง ประเทศพัฒนาแล้วกับประเทศกำลังพัฒนาเลียนแบบกันไม่ได้เลยนะ
อืม
วันนี้ถ้าผมสมมุตินะ ถ้าผมเป็นนายกเนี่ย ผมจะเร่งด้านที่ผมบอกว่าวัคซีนเทสจะเร่งตรงนี้ผมจะลุยเลยบินไปหาใครก็ใครไปเอามาเลยเอาตรงนั้นตรงนี้มามาลุมตรงนี้เลยแล้วผมจะรีบเปิดเศรษฐกิจผมจะไม่ปิดได้นานนี้หรอก